จักพันฮะไหนตังเฮียนั่นฮะถือไว้ก่อนหนึ่งใบเอาไหนอีกอยู่นู่น เอื้อมไปถึงบอเอื้อมถึงบอ
มันเหมือนจะร้องหลายรอบแล้วใช่ไหมมันนึกถึงเหรอลูก
ปวด โอ้
ถึงค่ะแล้วก็แบบว่าเหมือนเราตั้งใจมาวันนี้เลยค่ะ
สี่พัน พี่เขียวช่วยยังเนี่ยเขียวให้ยังเนี่ย
แล้วก็มันตรงกับเพลงพอดีเลยค่ะ
ให้ทำยังเนี่ยฮะ
มันขึ้นยังไง
แสดงว่าหนูรักธัญญา
ฮะ
มันขึ้นยังไง
มาก
เอาคืนให้
รักค่ะแต่ว่าไม่เคยบอก ถึงถึงแม้ไม่เคยบอกรัก
คืนให้พี่เขียว
แต่ก็หนูก็รักทุกวันค่ะ
บอกให้นุ่น เอาให้นุ่นพันหนึ่ง
อืม
มันได้มันได้ใจตรงที่ว่าน้ำเสียงของเขาที่เขาถ่ายทอดออก้มา
โอ
มันคืออารมณ์ที่ฉันอยากจะบอก
ให้จักพันให้นุ่นจักพัน
เพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นอารมณ์ที่เหมือนจริง
ช่วงกะวัน
มันจริงใจ
ฮะ
บอกตัววัน
ด้วยที่มันออกมาในวันนี้
เอาช่วยยัง
ขาดขาด
หารกันนั่นแล้วจักบาท
พลังแห่งความรักที่น้องกิ๊กมาทำเพื่อครอบครัวจะสามารถเอาชนะ
สองวันบ่
ฮะ
แรงกตัญญูของคนมีฝัน
สองวันบ่
ออกช่วยห้าพันแล้วอ่ะ
คนใหม่ได้หรือไม่
อุ้ย
ตัวหนูก็เคยเห็นพ่อกับแม่เทศน์นะคะ แล้วก็บางครั้งท่านก็จะไม่บอกหนูเลย เพราะว่ากลัวหนูจะคิดมากในหลาย
หืม
ๆเรื่องค่ะว่าท่าน
อ่าเนี่ยอ่ะ
เก็บไว้
ให้วันนี้มาเพื่อเราหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ค่ะ
อ่าเดี๋ยวพับใส่กระเป๋าให้
จนเข้าออกรวงอีกครา